อ่าโอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยกันนะ อยู่ผมเองก็ต้องเพชรตีวันนี้เนี่ยแล้วก็อยู่ในแมปเอ่อเอ่อ Destruction Simulator นั่นเองนะ เดี๋ยวนะ อะไรวะโดนโกงอีกแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยเพื่อนในกำลังหาร้านรับฟาร์มอยู่ใช่ไหมงั้นฉันขอแนะนำร้านนี้เลยนะ Eater Store บริการรับฟาร์มแบบมาสตี้ Blox Fruit และยังมีบริการรับฟาร์มผลตื่นอีกด้วย หากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description เลยนะครับ โอเคไปชมคลิปกันต่อได้เลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยผมขอคั่นแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีกลุ่ม Roblox แล้วนั่นเองนะครับ AutoPHG Official Group เป็นกลุ่มที่ขายเสื้อนั่นเองนะครับ มีเสื้อสวยๆเพียบเลย ตอนนี้มีแค่ สาม เสื้อเท่านั้นนั่นเองนะครับ นี่เลยรับรองใส่แล้วเท่แน่นอนนะครับนะ อย่าลืมมาเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับนะ AutoPHG Official Group นั่นเองนะครับ ไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะครับก็แบบนี้เนี่ยก็เกี่ยวจะก็จะเกี่ยวกับการทำลายล้างนั่นเองนะ ถ้าใครเนี่ยก็ได้ติดตามผมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเคย cast เกมนี้ไว้ในช่องเก่าที่โดนลบไปแล้วนั่นเองนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรามา cast ใหม่กันต่อนั่นเองนะ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว simulator นั่นเองนะ อ่าให้เรามาซื้อแบบ shop ปืนที่ตรงนี้นะเออแล้ววิธีการจะหาเงินได้เนี่ยเราต้องอ่าไปแบบไปทำลายอะไรเงี้ย เออเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเป็นเลเวลหนึ่งก่อนนะ ตอนนี้ผมประมาณเลเวลเก้าแล้ว อ่าโอเค เรามาที่ตรงนี้กันเลยนะ นี่เลยนี่จะเป็นสนามอ่าสนามแข่งรถ เอ้ยเชี่ยโอเค ป้าไปหนึ่งทีนี่ level up แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปวาง bomb ที่เอ่มเอ่ม stand ดีกว่านะ ไม่ใช่ stand ในโจโจ้นะป้าไปหนึ่งที ป้าไปหนึ่งที เออ อุ้ยเอ้ย เดี๋ยวเราเราสามารถแบบไปแบบกระเด็นได้ไหมโอ้ไม่ได้ โอเค ไประเบิดรถกัน ปุ่มแตกหนึ่งซื้อพี่สวย โอเคอืมอันนี้ก็มีอะไรให้ระเบิดอีกไหมป้าไปหนึ่งทีอันนี้คืออะไรเนี่ยไฟล์อืมราคาเท่าไหร่แปดร้อยโอเคไม่เอาไม่เอามันแพงเกิน โอเค ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบแล้ว เอ่ออยู่ตรงไหนเนาะสถานที่สำหรับเลเวลสิบอ่านี่ไงเลเวลสิบอ้ออันนี้น่าจะมีแบบแบบที่เคลื่อนย้ายให้ด้วยนะ อืมโอ้จะได้สะดวกขึ้นมากเลย โอเค มาเลย ตอนนี้เนี่ยผมก็เอ่อเป็นแบบไอเอ่อเอ่อเป็นปืนอะไรสักอย่างเนี่ยเออเป็นปืนยิงระเบิดมั่งไม่รู้ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมขอทำลายบ้านนี้ก่อนนะป้าไปหนึ่งทีสวยแต่หนึ่งซื้อพี่สวยก็จะขึ้นบันไดนี้ไป แล้วก็ แตกหนึ่งสวยไปสวยครับเอออ๋อและก่อนอื่นนะครับแบบนะอย่าลืมไปซื้อเสื้อคอลเลคชันใหม่ของผมด้วยกันนะครับนี่เลยเสื้ออย่างหล่อเท่นะครับ ไปซื้อได้ที่กลุ่ม AutoPHG Official Group นั่นเองนะครับ โอ้โอ้โห เพื่อนโอ้โหทำลายแบบนี้เลยเหรอโอ้ my god จำลองการทำลายระดับ Genius ป้าบแตกหนึ่งสวยๆ ผมรู้สึกว่าปืนเรายังไม่แรงพอนะครับผมขอวางระเบิดใต้รถนี้ก่อนโอ้ตอนนี้น่าจะกำลังแบบ เออเขาเรียกว่ายังไงนะเอออ๋อแบบ แบบฟื้นคืนสภาพให้แบบสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้นั่นเองนะโอเคสงสัยเราต้องทำลายไปเรื่อยๆอะ โอเคเอ่อ อ๋อลืมบอกไปนะครับ อ๋อมันจะมีแบบอืมแบบกระเป๋าของเราสูงสุด อืมเริ่มแรกเนี่ยจะสูงสุดได้แค่ประมาณอืมเท่าไหร่นะจำไม่ได้เออ ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วยดิ ซึ่งเราถ้าไอไอตัวเลโก้ตรงนี้ของเราเต็มเนี่ยเราต้องไป แบบอัปเกรดไม่ก็ไปไป sell อะไรก็ได้โดย sell อย่างนี้นั่นเองนะกด sell ได้โอ้โหเรามีหนึ่งร้อยอืม หนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรก็ได้ ซื้อนี้ เออ เออเออเออเราควรซื้ออันนี้ดีกว่าเออเพราะเงินเราเอ้ยไม่ไม่ได้เออเพราะว่าเงินเรายังไม่พอเออลืมไป โอเคเรามาถึงแล้วท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาทดสอบปืนประสิทธิภาพใหม่ของเรานั่นเองนะปืน อาร์ พี จี ป้าบ เดี๋ยวเราไประเบิดบ้านนี้กันนะครับ ป้าบไปหนึ่งที ป้าบไปสองที ป้าบไปสามทีเออ เอ้ยทริคของผมน่าก็คงเป็นแบบทริคของผมก็คือเออ แบบเรายิงแบบ ด้านล่างไปครับ นั่นแหละอืมยิงด้านล่างไปเลย ป้าบแตกหนึ่งสวยๆป้าบโอ้โหเราเวลสิบเอ็ดแล้วเออ เราต้องทำลายพวกแบบด้านล่างไปเรื่อยๆนะครับอืม ไประเบิดต่อเลย ปั๊บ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  ตุ่ม ระเบิดตรงนี้ต่อ โอ้ยปืนนี้ reload reload เร็วนะเออ เออก็อย่างว่าแหละเราเอ่อยิ่งซื้อเยอะมันก็เอ่อยิ่ง ปืนราคาแพงมากเท่าไหร่มันก็แบบยิ่ง reload เร็วอ่ะเออ น่าจะพลังทำลายล้างอ่าเหมือนกันนะ พลังน่าจะพลังทำลาย damage น่าจะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ป้าบเออเออหล่นลงมาแล้วแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับโอ้โห แล้วจะทำไปเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยเออ โอ้โอ้เฮ้ยปืนนี้แม่งได้นะโอ้โหยิงสามนัดเลย ปับปับเออ อืมกำลังคิดคำนวณ อืม เรา ทำยังไงให้มัน ยิงแบบ one shot อืม เราต้อง ยิงจากด้านล่างแล้วมันก็จะหล่นลงมาแล้วก็ยิงแล้วเราก็ เออ สวย ปั๊บ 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 เออ ต้องอย่างนี้ มันรีใหม่ละ เดี๋ยวรอให้มันรีก่อนท่านผู้ชม <coughs> โอเค ตอนนี้เราก็ทำลายมันได้เยอะละ เออ เราอีกนิดนึงเราก็จะเวลสิบห้าละ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe คอมเมนต์ กดแชร์คลิปนี้นะครับ สามคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยมันจะบัดตรงนี้ทำไมวะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อ